อ่านะครับ วันนี้เราจะมาดูเครื่องทำโค้กวุ้นนะครับ มือสองนะครับ สภาพดี อ่าเดี๋ยวเรามาดูกันเลย นี่ครับ สภาพยังใหม่ๆอยู่เลย ใช้ได้แค่สองเดือนนะครับ แล้วก็ไม่ได้ใช้ เห็นไหมครับ ตัวนี้ราคา แปดพันห้าร้อย นะครับ ราคาต่อรองได้ครับ ครับ ยังใหม่อยู่เลยครับผม สภาพใหม่ ใช้งานได้ปกตินะครับ ไม่รั่วนะครับ อ่าเดี๋ยวเรามาดูอีกฝั่งนี้ เดี๋ยวเรามาดูฝั่งนี้นะครับ เห็นไหมครับ อ่า ยังใหม่ๆอยู่เลยครับ ราคานะครับ ตัวนี้ แปดพันห้าร้อย นะครับ สนใจสอบถามได้นะครับ ศูนย์หกสี่ สองเก้าแปด สองสี่สี่แปด นะครับ คุณโอ๊ตนะครับ ขอบคุณครับ